เอาเดินทางมาที่เซโนนะครับมากินไก่ได้เลยไก่ขึ้นชื่อต้องไก่เซโน
นี่ไก่ย่างครับนี่ดูท่าก่อนนี่
เสียงแบบนี้วะ
เอากันละ เอาสวัสดีครับสวัสดีครับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับวันนี้
อะไรครับ
ฮัลโหลโรนัลโด หยุดเดี๋ยวนี้จะพาเขาไปไหนเขาขายของอยู่
ไม่
ฮะเป็นตลอดเลยเนี่ยลงเดี๋ยวนี้นะเออลงเดี๋ยวนี้โอ้
มาเป็น
มาเต้นบอกงามกระดักกระดอกงามปานนางฟ้า ไปเมื่อกันได้ไปเนี่ย แนวใดเนาะวันนี้เนาะ หมา เจ๊ออกเลย
ไม่เป็นไรครับปล่อยแล้วปล่อยยาวเลย
เอา
เอามันออก
เอาเอาออกก่อนครับ ไปเดี๋ยวผ้าอันนี้ออนทัวร์นะครับกับทีมงานบรรณามาเซโนต้องได้กินไก่นะถ้าบ่ได้กินไก่กะมาบ่ฮอดเด้อเซโนไก่ปืด
นี่บอกมาเขาแย่ใกล้ใส่กัน
เอาเลยเอาร้านนี้มันหลายร้านโพดจะสิเลือกร้านไหน สบายดีกินไก่แน่ อันนี้เอฟใหม่สดๆคู่มือมันปะ ไก่แซ่บต้องไก่เซโนเห็นปะ เป็นไก่คล้ายๆกับไก่ลาดไก่สามสายพันธุ์ไก่ลาดไก่แบบบ่แม่นไก่พันธุ์นะ ถ้าไก่พันธุ์มันจะมันถ้าไก่ตัวนี้มันจะเป็นไก่แบบเหนียวๆนิดๆนึงเคี้ยวๆอร่อยๆนะฮะเดี๋ยวให้ทีมงานเฮาเลือกก้อนเด้อนะครับมีหลายราคาเด้อ ตัวใหญ่สุดราคาเท่าไหร่ อ๋ออันนี้แสนสี่ เอาเดินทางมาที่เซโนนะครับมากินไก่ได้เลยไก่ขึ้นชื่อต้องไก่เซโนแซ่บนะครับเป็นไก่คือว่าเป็นไก่เหนียวเหนียวไก่ลาดนะเป็นไก่ลาดหรือว่าไก่สามสายพันธุ์นั่นเองนะครับสำหรับมื้อนี้ทีมงานเฮามากินอยู่ที่ร้านนางมามุย <laughs> ถามมาเด้อร้านนางมามุยนี่ตั้งอยู่ใกล้ๆกับปั๊มน้ำมันปตทนี่เองนะครับนะคุณนะฮะ
เอาไปโฆษณา ไปโฆษณา ไปโฆษณาใครนะ
เออเอาตัวบัวแพงตัวบัวแพง มีหลายราคาตั้งแต่เอ่อเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบร้อยสี่สิบอันนี้เขาเลอะอยู่ที่ตัวละแสนสี่หมื่นเด้อกินไก่เธอเกือบล้านน้องๆเอามากินได้ครับไก่ย่างเซโนร้านนางมุยหมามุยนางหมามุยเนาะ <laughs> มีแต่มุงน้ำ
ซื้อขึ้นไปจากคันนะเจ๊
เอาเติมพลังกันเยอะๆหน่อยนะ วันนี้เราจะเดินทางกันทั้งวันอีกเช่นเคยตอนนี้เราอยู่ที่แขวงสะหวันนะเขตแล้ว กินไก่กินไก่ที่แซ่บที่สุดในแขวงนี้ก็คือไก่ย่างเซโนนะฮะ ทีมงานบ้านนาส่วนมากอะจะจะมากินไก่หยัง
ไก่ไก่เถ่า
อืม ไก่เถ่าวะอันนั้นเด็ก อันนั้นมักกินไก่หยัง ไก่เด็กน้อย
ว่าแม่นชอบชอบไก่อ่อนชอบไก่แก่
เอาละครับนี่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 เขาไปตลาดเมื่อเช้านี้เขาได้ขมิ้นมาไผ่มักกินขมิ้นสดนะเขามักนะขมิ้นสดกับกระเทียมสด ได้การเลย แซ่บหลายเลยกับไก่ย่างเซโนนะฮะเอา มาสิซิมเบิ่งเด้อ เจ้ารับประกันบ่ว่าแซ่บ แซ่บอยู่เนาะ มาเซโนนะฮะครับบ่ได้กินไก่โนกับมาบ่ฮอดแม่นบ่เขาเขาว่ามาบ่ฮอดแม่นบ่ ไก่ย่างเซโนนะฮะเฮามาชิมรสสัมผัสกันเบิ่งมันบ่แม่นไก่พันธุ์นะฮะบ่แม่นไก่พันธุ์บ่แม่นไก่ที่มันนุ่มๆมันจะเหนียวๆน้ำแล้วก็ บอกบ่ถึกอะต้องมากินเองฮะ อืมอืมอืม
ๆมีสูตรหมักไก่บ่ เวลาหมักไก่มีสูตรบ่
โอ้โห ยอด ฮะ ผมมากินกินได้เบิร์ดแหละกับขมิ้นนะ อืม
อืม
น้ำลายแตกอะมักบากน้ำแตกอ่ะ
ฮะ อืมน้ำแตกใส่ปากใช่ไหมโอ้แซ่บครับกินขมิ้นสดๆนี่ มันแซ่บอ่ะผมมักกินฮะ อืมเฮ้ยเป็นไง
อร่อยมากครับ
อร่อยมากนะ
เป็นเป็นโตไก่มาหลงไหมครับ
เอาเอามาเลยครับ
อืมน้ำโคกวะ
ก่อนเราเดินทางครับเติมความเข้มข้นให้กับชีวิตหน่อยนะครับ เติมความสดชื่นนะครับอยู่นี่ก็มีกันนะครับสำหรับร้านกาแฟนะฮะ
แซ่บ แซ่บหวาน
ฮะ ในการอยู่ในการ
หวานจังเลยเอาอย่างหวานหวานแต่ว่าแต่ว่าแซ่บอยู่
เอารสชาติก็โอเคอยู่ฮะ เป็นกาแฟผมส่วนมากกินได้กาแฟดำนะกาแฟดำบ่ต้องใส่อย่างเลย
ถือว่าโอเคอ่ะ บ่
กาแฟดำน้ำกับน้ำเปล่าอย่างเดียวฮะ
ดำอย่างเดียว
เอาเดี๋ยวพักเบรกสักหน่อยแล้วก็ค่อยออกเดินทางต่อนะครับ
วงต้องมา
ไปออกเดินทางครับลมโคตรแรงเลยฮะลมย่างแห้งเลยนะฮะเดี๋ยวถ้าพี่อันแหนไปกินกาแฟเดี๋ยวเพิ่นออกมาเขาก็ออกเดินทางนะครับอยู่นี่มีกาแฟกินมีเซเว่นอีเลฟเว่นมีปั๊มปตทโอ้โหครบหมดเลยเซโนนี่โคตรเจริญเลยเนาะ
เอ้า ทำทำไมคิติโน่ทำไมถึงเสียงแบบนี้วะ
ฮะ เอาก็ได้
โอ้โห
เอา สวัสดีครับสวัสดีครับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่เซโนแล้วนะครับเราก็มาถึงแล้วต่อไปก็เขาก็จะไปเตะมาบานอยู่เออเตะมาบานอยู่อาร์ตสปอร์ตนะฮะใกล้ๆนี่แหละยังแต่ถ้าติดตามเบิ้งนะครับเด้
เป็นเป็นบักบานอยู่ อืม เอาขอ ถ้ายิงเข้า
อ ฮะ
ถ้ายิงเข้าท่าไหน เสียงพี่คิติโน่ทำไมเป็นเสียง
อ๋อเดี๋ยวเดินทางกันครับ ไปพร้อมยังครับ
พร้อมนะครับ
พร้อมแล้วก็ไปครับผมคริสเตียโนโรนัลโดมาเองเลยครับวันนี้ <laughs> ใส่ปั๊บมี เอฟ ซี มาหาเลยมาหาโรนัลโดเลยฮะโอ้โห
คือว่ามา
อันนี้ความจริงผมใส่กันแดดนะซื้อครับ ใส่กันแดดนะซื้อมันเป็นฮูดกันแดดใส่ไปแล้วมัน
เป็นเดียวนะ
กันรังสี ยู วี นะฮะ ก็มี เอฟ ซี ของโรนัลโดมาก็ขอโทษขออภัยนะเด้อ <laughs> ยืมหน้าตาของโรนัลโดโอ้ไก่ย่างแซ่บนะทั้งพี่นะไก่ย่างแซ่บเขาต้องออกไปก่อนไก่ย่างแซ่บเลยเห็นเลย โอ้ไก่เต็มเลย
โอ้ ก่อนมาปิ้ง
น้องชื่ออะไรครับ
ฮัลโหลโรนัลโด My name is Ronaldo.
อ่า ครับคุณ ก็
What's your name?
A little bit
A little bit why?
โอ้
แต่ว่าอย่างว่า a little bit อ่ะ
อยาก
เจอน้องน้อยน้องนิด
ว่าเป็น
มีนิดนิดหน่อยหน่อยๆ
น้องนิด
อืม
เออ
เป็นอะ
ทำมือดี
เอา speak ลาว Can you speak ลาว
ๆนั่นใกล้ใกล้ทักแล้วว่ามัน
ลาวได้ speak ไทยเด้ ได้ไหม ได้อยู่เนาะ
เออ
เออ เจ้าซื้ออย่างก่อน
สื่อคน
ซื้อต้น
ชน
ชนครับ
ชน
สนสนอ๋อ
สาวเมืองชน
พี่โดหูไม่ดีครับพอดีมาจากเมืองนอก
ไอ้ซื้อ พี่โดนี่ชื่อพี่โดเด้อพี่โด
เออ
วันนี้ น้องขายอย่างแน่
อ่ามีขายต่ำเลยกาขายน้ำปั้นแล้วก็อันลูกชิ้นฮอนดอกแล้วก็ไข่ลูก
โอ้ลูกชิ้นฮอทดอก
โอ
ใครรู้ใคร้ลูก
โอ้ยดูดูโอ้ยกิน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 
ย
อันนี้เกี่ยวอย่าง
กินกิน
เมืองเจ้าอยู่ทางไหนอ่ะ
มาเบิ่งหมอได้ลูก
มา
สาว
อีหล่ะ
เอาถ้วยมาใส่เลยมาเนี่ย
มาเบิ่งหมอได้ใหม่เดี๋ยวเนี่ย
โอ้ยดูพี่โด
มา โอ้
แล้วนึงก็เขาเก็บหมอเขาก่อน
โอ้โอเคโอเคโอเค
อืมอืม
เอา
แล้วมัน
โอ
เอาเอา
ไม่
้ย
อุ้ยไม่เลยผู้สาวโอ้พี่โดที่ทำ
โอ้
อันนี้มันมันต้มไข่มุกฮะมันไม่ได้ไหม้
โอ
อ๋อ
โอ้โห
้
มันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
โอ
รอพี่โดว่าไม่ทำไมใช้พี่โดคำเหมาจ้ะ
้ <laughs>
เออเอาพี่โดวันนี้เต็มที่พี่โดนะ
เอ่อดีใจหลายมือนี้ได้มา
ว่าว่าอังกฤษว่าอังกฤษ
นะ
ว่าอังกฤษ
โอ้อังกฤษเหรอ
ว่า อังกฤษ
a little bit <laughs> อันนี้อันนี้บ้านอย่างนั่ง
อันโมนาคู
ฮะ
โมนาคู
นาคูเนาะ
ขึ้นเมืองอย่าง
โดย
อืม
เมืองนี่ละอุทุมพร
อืม อุทุมพรมา
แม่นเมืองอุทุมพร
เออ
นี่สาวอุทุมพรเด้อ
อืม
สาวอุทุมพรเอาเอา
ห่อเอาซื้อห่อเอาบ่
เอาเอาจานเอาถ้วยมาใส่มา
หรือจะนั่งห่อเนาะ
จาน
นั่ง
เอาสิใส่
ใส่
ดินั่งนั่งเออนั่งนั่งคุยลมกับ
นั่งเนาะ
น้องซนซื่อน้องซนเขาเป็นแฟนคลับพี่โดเดี๋ยวจะได้คุยกับพี่โดนานๆเผื่อพี่โดเขา
อืม
เอาไข่อันนี้ไข่ลูกแต่
แจกลายเซ็นนะ
ให้ลูกกินได้เบิดเอาบ่เนี่ย
เอา
โอ้แต่พี่กินไม่ได้
คนละหมากก็ได้ครับ
พี่พี่มิผมอิ่มอยู่เอาเอาพี่พี่แขก
ครับ
ไม่เป็นไร
กับอะไร
เอาเอาห่อ
อันนี้อันนี้สามสามหน่วยซาก็คือสามสามหน่วย
โอเคโอเค
เอามามามา
เอาเอามา
สามหน่วยสี่สิบบาท
อืม
โอเค
ลูกเอาซื้อใส่ถุง
น้อง
ซื้อใส่ถุง
เออน้องซนพี่โดเขากินไม่เป็นหนูต้องปอกแล้วป้อนให้เขาด้วยนะได้บอ
อืม
อันนี้ต้องหัดกินเองฮะอันนี้ต้องหัดกินเองเด้
เออ
กินเองใช่ไหม
อ แม่
เออเดี๋ยวพี่โดคอยมาเที่ยวบ้านเด้อ
โอ้ที่นี่ขายไมโครโฟนน้ำบันนี่
อืม
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
อันนี้คือแตงกวา
เอาข้าวตำส้มด้วยนะตำแตงนะ
แตงกวาแตงกวา
นั่งนะอ่ะอ่ะ
ลูกค้ามาแล้วไป
หนูหนูไม่นั่งด้วยเหรอครับ
เป็นอะไรเนี่ย
อ่าเป็น
เฮ้ยพี่แค่มาแชร์กันนั่นแหละไม่เป็นไร
สามสิบพัน
สามสิบพันเนาะ
หนูหนูนั่งด้วยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เป็นว่าเออ
ครับอืม
ไม่ต้องทอน
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
นี่
ทิปอีก
เอาเอาเหรอ
หมื่นหนึ่ง
ไม่ทันแล้ว
เออทิปอีกหมื่นหนึ่ง
ไม่ทันแล้วเอาทันอยู่ของ
หมื่นหนึ่ง
ของลูกพี่ทันอยู่เพราะว่าของผมปิดแล้ว
เอาปีแล้วเหรอครับ
ครับ
เดี๋ยวพี่เอเดี๋ยวพี่เอเขาจะรับให้พี่ต่างหาก
โอเคขอบใจหลายน้องน้องยังก็เฮ้ย
ชน
น้องชนเนาะ
โดย
เขาเคยเห็นอยู่เธอหนึ่งเขาไก่ไปไก่มาอยู่เจ้าขายยังแน่ข้างในฮะ
ปอกไข่
อ๋ออันนี้บอกขายอัน
อันนี้คือเฮือนเจ้าบ่
แม่นแม่นอันนี้เป็น
อ๋อ
อันนี้บอกผู้ไทยเป็นบ่
ไอ้บ้าผู้ไทยเลย
อุ้ยเป็นบอกผู้ไทยเป็นติเขาก็บอกผู้ไทยเป็น
เออเป็นเจ้าก็ผู้ไทยบ่
เซอร์ผู้ไทย
บ่เสือผู้ไทยโอ้ยเสือแนวพักโบอยู่นี่เนาะโอ้ไอ้กับผู้ไทยคือกันโอ
แม่น ผู้ไทยบ้านบ้านเลอ
้ ไอ้ผู้ไทยประเทศไทย
เฮาผู้ไทยประเทศลาว้
โอ ยผู้ไทยอยู่นี่ผู้ไทยอยู่เนาะพ่อแม่ก็เป็นผู้ไทยอยู่บ่
บ่แม้เป็นลาวลุ่มแต่ว่าพ่อเป็นผู้ไทย
พ่อเป็นผู้ไทยเนาะเอามื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีนะฮะที่เฮาได้มาเจอว้ายก็มาแบบ
เลย
โอ้
โรนัลโดเออคนหูจักหลายเนาะเดี๋ยวเข้าแต่ว่าทำจริงไอ้ใส่กันแดดด้วยสิแหละขี่รถไก่มาก็เลยเห็นน้องน่ารักน่ารัก
โรนัลโด
น้องผู้ไทยอันนี้คนผู้ไทยเนี่ยคนผู้ไทยนี่สวยนะ แล้วคนผู้ไทยก็หล่อด้วยเดี๋ยวอาจจะเปิดหน้ากากให้เบิ่งไอ้หล่อก็บักอันอันอันเออ
เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องมานั่งเปิดตรงนี้
อ๋อไม่ไม่ต้องให้ผมเปิดใช่ไหม
เดี๋ยวให้น้องเขาเปิดเองหยุดหยุดมานั่งก่อนเร็วเร็วมานั่งก่อน
ยืนโอ้ย ไม่ต้องเปิดหรอกไม่ต้องเปิดหรอก
เดี๋ยวเปิดหน้าพี่โดนะเราจะวิ่งหนีนะ
เคยเห็นกันเอาพี่น่าจะกินจะกินอะไรอีก
โรนัลโดเปิดหน้ากาก
นี่ไงเดี๋ยวกินไข่ผมจะไปแล้ว
มันใครละโอเคโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวมานั่งก่อนให้ให้เขาไปถือกล้อง
เอาสาวผู้ไทยงามแท้ฮะ
เราเอไปถือกล้องหน่อยให้เขาเปิดหน้ากากให้น้องมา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 
ฮะ โอ้ย
เออ
ฮะ
อย่าลืมมาเปิดหน้ากากพี่โดทีนะ
เอากินไก่เด้อเด้อ เฮ้ยเด้อเฮลโหลไปโรงเรียนปะเตะมักบานเป็นบ่
นี่เขมรเลย
เตะมักบานเป็นบ่ ฮะ
ปิดคลิปเลยก็ได้นะเนี่ย
เตะมักบานเป็นบ่
เดี๋ยวพี่จะพี่ปิดทิปเนี่ยปิดปิดตรงคลิปเลย
ฮะ
คลิปคลิปจากห้องมากินข้าว
คือบ่ไปโรงเรียน ให้หมู่อยู่ไสกำลังสิไปโรงเรียนบ่อยู่อยู่สันไหนนี่ เรียนอยู่สันไหนฮะ ฮะ
ปห้า
ปห้าอันนี้อยู่สันไหน อามีตาเดียวบ่อันนี้นะ <laughs> น้องๆน่ารักเอาระวังรถเด้อครับยับเข้ามาใกล้ๆก็ได้เอานะฮะแวะเล่นจากหน่อยนะครับกับทีมงานเฮาเป็นร้านมินิมาร์ทร้านขายของขายเครื่องขายต่ำขายไข่
เข้าคอนเทนต์
น้อยๆด้านในก็มีร้านขายของช่ำ
ขอเข้าไปส่องเลยนะ
ไอ้นั่นไปดูเลย ร้านขายของช่ำนะฮะน้องเขาเตรียมแก้วเตรียมอย่างมาเป็นสาวผู้ไทยนะฮะ สาวผู้ไทยเมืองอุทุมพร
เออเป็นลูกหลานเป็นลูกหลานนะ
ลูกหลานนะ ลูกหลานเท่าแล้ว
ตัวจริงเท่า
โรนัลโดเปิดหน้า
เออ
เคยเห็นปะ ผมเคยเห็นบ่อันกับคนผู้ไทยคือกัน
ไม่เคย
บ้าวผู้ไทย
อืม เออ
แต่ดีบุไทยลาว
ผู้ไทยผู้ไทยลาวอันนี้เป็นผู้ไทยคือกัน
เออ เออ
ผู้ไทยคือกันเป็นสาวผู้ไทย
อืม
เมืองอุทุมพรบ้านอย่างก็เฮ้
โนนาคูน
อืม
นอกนาคูน
โนนนา
โนนา
โน่นนาคูน
คูน
สายน้ำก้อนโรงงานวาลีทิพย์มันบ่เออ
ทิพ แมน
โอ้
น้ำก้อนเนี่ยโรงงานน้ำน้ำก้อนอยู่นี้อืม
โอ
เที่ยวได้ไงเขาเป็นคนพื้นถิ่นเนี่ย
้ อื
เออ
ม
รู้จักกับเจ้าของเขา
โอ้หูจักกับเจ้าของ
นึกว่าเป็น
เออ
ไม่ไม่อยากเดี๋ยวหาไปตัดแข้งตัดขายเนี่ย
เอา เดี๋ยวยังใดเฮากินไข่ลูกอ่ะเดี๋ยวกินกินมาฮอดก็ต้องได้กินโชว์จังหน่อย
เออ
อันนี้เอสเองกันปะ
อันนี้ไข่หนึ่ง
เอสเองกันปะปรุงเองเนาะ
แม่
เอา
มันก็ต้องได้ชิมว่าน้องเขา
อุตส่าห์ตั้งใจทำ
น้องเขาอุตส่าห์ทำให้กินน่ะ
ทำมาขายครับ
มันอยากแตก
ว้าย จ่ายเงินไปแล้ว
มันอยากแตกแตกเนาะ
นะ
อืมอืม
เออแซ่บบอ
โอ้โห
อะไรเค็มเหรอ
งามกับพ่อเอส ไข่เอสแล้วกินกระแซบ
เอ็ดกินกระแซบ เออเอา
ปกติปกติแล้วเอสแกงหน่อไม้เป็นปะ
เป็นอยู่
เป็นอยู่เนาะ
แม่
เดี๋ยวกินปะล่ะ
วันนี้ วันแถวนี้มีบอลพักบอ
แถวนี้บอก
บอลมีบอ
อร่อยมาก
อันนี้
หยุดเดี๋ยวนี้จะพาเขาไปไหนเขาขายของอยู่
ไม่
อะเป็นตลอดเลยเนี่ยลงเดี๋ยวนี้นะเอ้ยลงเดี๋ยวนี้โอ้ย
เบื้องหลัง เอาเบื้องหลังมาเผาเนี่ย
น้องแล้วใครจะใครจะเฝ้าร้านเหรอทิ้งให้ผมเฝ้าร้านอ่ะดิ
พี่แค่ไงเออนั่นแหละเออ้นะ
โอ ยไม่ได้ไม่ได้ตำมะฮุ่งบุปิ่น <laughs> ตำมะฮุ่งบุปิ่นเอาเอาเดี๋ยวเฮาออกเดินทางกันดีกว่าอันนี้แซวน้องเรียนเด้อเอาโอเคบ๊ายบายไกลไปไกลมาสิมแวะเรียนนำได้มองหนังเรียนแล้ว ไปแม่ไปโรงเรียนสายแท้นิดน้อยซุ่มนี้โอ้ยกระดักกระดอทีเนาะโอ้ยขี่จักรยาน <laughs> เฮลโล <laughs> ไปเฮาเดี๋ยวออกเดินทางครับเพิ่นบ่เคยเห็นโรนัลโดตัวนั้นนะ <laughs> โรนัลโดโอ้ยไม่ลุ้นบ่เคยเห็นโรนัลโดบ่ โอ้เจอเจอ เอฟ ซี เจอ เอฟ ซี ครับ แต่ไม่ใช่ เอฟ ซี ผมนะครับ เอฟ ซี โรนัลโดครับ <laughs> ไป เอาละครับเฮามาฮอดจุดหมายเฮาอีกจุดหนึ่งครับ บ้านน้องธิดาลาวครับธิดาลาวอ้าวพี่แน่มาอยู่นี่ได้ไงเนี่ยฮะ
เหรอ
พี่แน่จะมาเป็นเขยแถวนี้เหรอโอ้ยนู่นน้องแม่น้องเขามาทำอะไรกันเต็มหมดเลยเนี่ย
เหรอ เหรอ
สวัสดีครับอาจารย์ภูครับอาจารย์ภูศรีวิไลนะครับเฮากลับมาเจอกันบ้านธิดา
เว เวลาเราพูดคืนอย่ารีบปิดกล้องนะครับ
อีกครั้งหนึ่ง ทำไมครับเอาไปไปนู้นก่อน
อย่ารีบปิดกล้องนะครับ นะ
เดี๋ยวผมไปทักทาย ปาด เม็ดอย่างกันพุทธซ้ายพุทธแซ่พุทธสาวซ้ำน้อยสบายดี
สบายดี
สบายดีเจ้าเจ้าไม่เอ็นอย่างนี้
มาเต้น
มาเต้นบ่
เอ็ม วี น้องธิดาลาว
เต้นจังไหนเต้นเต้นคืออยู่ในอยู่ในอยู่ในอัน เทคในพับนี่บ่
มอบทุกงานเพลง
อายะเลนอายะเลนเอาจะเป็นคนบ้านนี้เนาะ
แม่น
อันนี้ท่าเบิ้งเด้อท่าเบิ้งท่าเบิ้งอยู่
สานฝันอีหลาน้อยนะคะโดยเฉพาะเพลงของแม่ฮันนี่
งามกระดักกระดอกงามปานนางฟ้า <laughs> จังไดล่ะ ฮะ จังไดล่ะ สบายดีอยู่บ่
สบายดี
สบายดีอยู่เนาะกินข้าวแล้วบ่
ครับ กินแล้วครับ
อย่าไปยืนใกล้ร่มร่มมันแห้งเด้อช่วงนี้ ปิ้วคักแล้วเนี่ยเออแห้งหน่อยแห้งจอยอยู่แม่ก็บอกให้กินนมกินนมกินอยู่บ่ ฮะได้กินอยู่บ่นมอ่ะ
กินกิน
กินหลายๆมันยังตุ้ยตุ้ย เออมันตุ้ยตุ้ยคือไอ้ปากมันจะได้บดล่มพัดบนผิวเข้าใจบ่ <laughs> เอามาทางพีดีกว่าเอาสบายดีอันนี้ก็เต้นอยู่บ่อันนี้ก็ สบายดีเต้นด้วยกันบ่อันนี้ก็
โดยแม่นแล้ว
เป็นเป็น ไอ เอ็ม วี ของน้องธิดาเนาะ
โดยอ้าย
อืมฟอนต์ฟอนต์มันบ่
แม่นจ้ะ
โอ้จิทาเบิ่งเด้อ สาวบ้านนี้เนาะอยู่บ้านนี้เนาะ
โดย
อ่ะโอเคโอ้มาคบกันเลย
มันหักมันหลุดมันแย่ก็ เป็นแบบนี้
เออ
แต่ฝั่งนี้
เป็นเมื่อยๆนะคือบ่กินคือบ่ได้กินข้าวนี่เนาะ
มันขี้เศร้า
อีหยังนี่
มาขี้เศร้า
หมาบ่ นึกว่าไก่น้อยบ่แมน
ไกลหน่อย
อืม เอาโอเค มาฮอดแล้วนะครับ นะฮะ ไปเดี๋ยวเฮานางเล่นทักทายครับอาจารย์ผู้ศิวิไลนะครับ
ไปทุ่งนาไหมลูก
จากหน่อยหนึ่งนะฮะ แล้วก็ น้องปรารถนาเอาศรีวิไล เอาบ่ได้บ่ได้ไปฟ้อนน้ำเขาบ่บ่ได้สุดใส่สุดน้ำเขาบ่
บ่
ฮะ
บ่แล้วแล้วแล้วเด้นี่
แล้วล่ะ เฮ็ดหยัง
เขาเป็นดารา
ดารา
บ่ตัวมันแสดงหนังโอ
ดาราเด้ แม่นเร็วเด้
้ เรียบร้อยแล้ว
แม่นเป็นดาราพุ่นเด้
แสดงอยู่ เมืองอัสวอนนู่นบ่ แสดงเรื่องอย่าง
เลิงอันนี้แหละอันสำนึกรักในบ้านเกิดนี่แหละตอนกตัญญู
บ่ส อ๋อ
ฝากไอ้เด้อพี่น้อง พี่น้องป้องป่ายหมดสุขุสุคน
อ๋อ เอาเอาฝากฝาก เอฟ ซี ผู้ใดอยากเบิ่งน้องปรารถนาแสดง
วันที่ วันที่เก้า
ติดติดต่อจากไหนอ่ะ
วันที่เก้านี้นะคะมื้ออื่นมื้อฮื้อแหละ เออก็จะได้ปล่อยหนังนะคะ ทางช่องปิดกลุ่มปิด ยูเพจ
กลุ่มปิดอ๋อ
ก็มี YouTube ก็มี
แสดงว่าคนอื่นสาธารณะเข้าไปเบิ่งบ่ได้
มอต้องได้ซื้อเด้
ต้องได้ซื้อซื้อเท่าใด
ซาวเก้าคะแนนทางทาง
เศร้าเก้าคะแนนหรือเศร้าเก้าบาท
เออแม่นละประมาณนั้นแหละ ซาวเก้าบาทเก้าคะแนน
เศร้ายี่สิบเก้าบาท
แม่
เข้าไปดูได้
แม่
จะไปซื้ออยู่ไสเหรอบัดนี้เซเว่น
<laughs> นี่ทักเลยค่ะทักเพจเลยค่ะพ่อภูศรีวิไล
ฮะ อ๋อทักทักเพจภูศรีวิไล
แม่
อ๋อ
คนเราก็ซื้อได้เด้
บอกอ๋อทักทักไปในเพจอาจารย์ภูศรีวิไลเลยเด้อ
อยากเบิ่งก็เบิ่งได้
ทักว่าค่อยสิซื้อกลุ่ม
ค่อยอยากอยากเบิ่งหนังต้องเฮ็ดจังไดเออแล้วก็จะให้คำ
อ๋อจะเบื้องหนังเองไดเดี๋ยวจะมีคนตอบเนาะ
ตอบเนาะอยู่ลาวกับเบิ่งได้คือกันเนาะกระทักเพจคือกันเนาะอันนี้ก็สามพันกีบเด้
เออ อ่าอ่า
สามพันกีบฝากไอ้เด้อค่ะเนี่ยจะเห็นนางเอกสาวสวย
อ่าโอเค
สามสาวนะคะ
อืม ว้าย เฮ้ายังไม่ได้ซื้อได้
ซื้อแม่บ่ได้เบิ่งนี่
เออกับเองไหนล่ะ
เออโม้นเฮงอะไร
เออเออเออไปซื้อมาให้แน่เอาเอาฝากฝาก
บ่เจ้าเจ้าซื้อ
เออเออเดี๋ยวจ่ายไปเงินกีบเงินกีบเท่าไหร่
สามพันกีบ
สามกีบเอาไปเลยเดี๋ยว
โอ้
โอ้
ยเนาะใจเงินกีบอะไร
โอ้ เงินจ่ายเงินกีบเอา
เอาจ่ายเงินกีบ
เอาจ่ายครับผมสมัครกันแล้วเลยครับเดี๋ยวจ่ายเอาสามพัน
โอเค นี่ค่ะ
เอา กุ้มปิดที่ได้เข้าไปเบิ้งเนี่ยคือบ่ได้เบิ้ง
ไอ้แขกเลยค่ะ ดึงเข้าเลยค่ะ
เอาเอา เอาเอาสมัครไอเออันนี้ของไอเอ
ดึงเข้าเลยค่ะได้แล้วทางนี้ได้แล้ว
อ่า สองคนละเด้อ
เย้
เอาทีมงานบรรณากับ
ได้แล้วได้แล้ว
ค่ายังล่ะ
ฮะ
เบื้องหนัง
โอเคเบื้องหนังเบื้องหนังเอาเอาละครับมาถึงกองถ่ายแล้วนะครับอันนี้ยันผู้ศิวไลกับน้องธิดานะครับกำลังถ่าย
สำนึกรักในบ้านเกิดเด้อ
เอ็ม วี เอ็ม วี เพลงอย่างเนาะ เพลงอย่างมันนี่ เอ็ม วี เพลงอย่าง
สาวนาภาวารักค่ะ
ฮะ
สาวนาภาวารัก
สาวนาผวารัก สาวนาผวารักนะฮะมีน้องๆน่ารักน่ารักนะครับ น้องๆน่ารักน่ารักเต้นอยู่เฮ้าจัดฉากบรรยากาศได้ดีมากเลยอาจารย์ผู้เนาะจัดจัดฉากด้านหลังเป็นตูบนะฮะกระท่อมแล้วก็มีสาวบ้านๆนะครับ สาวน่ารักน่ารักนะฮะเข้าไปเบิ่งไกลๆก่อนนะฮะ น่ารักอีหลีน่ารักแต่สบายดีสบายดีคนนี้ก็น่ารักคนนี้น่ะคนนี้ก็น่ารักคนนี้ก็น่าโอ้น่ารักหมดเลย เอาโอเค ด้านหลังนี่เป็น background แล้วก็มีงูมีควายเต็มหมดเลยครับ
ถึงตายแดด
เอองามเนาะบัดนี้เข้ากัน
หมา เจ๊ อ๋อแม่
ไม่เป็นไรครับปล่อยแล้วปล่อยยาวเลย
เอา
เอามันออก
เอาเอาเอาออกก่อนครับโอ้
ไม่เป็นไรครับเออไปเลย
ย
คงลืมน้องผู้อยู่โอ้ยจังแม่นเว้าสู่ปล่อยหัวอกพังดังปอก
เจ๊
ดังปอกหัวอกพังดังปอก
พี่ดาวก็อยากหัว
ตั้งแต่รอทุกวันไม่เหือนหายตั้งแต่รอทุกวันไม่เหือนหายนี่หรื ผู้ชายหัวใจคงทำด้วยหิน ไปกินหมูแฮมสุกี้ไปกินหมูแฮมสุกี้ไปมีคนโกก่อกายอยู่กลุ่มความสุขเหลือล้นหาหมุนแต่ผู้สาวน้องแต่ข่าวมีแฟนหลายคนนำตาหล่นลอใช้คืนถิ่นสาวกาลสินธุ์ หมดหวังแล้ว
แนวใดเนาะวันนี้เนาะ
จากกัน
โอเค
วันออก
นี่ละ
ครับ
อ่ามื้อนี้ครับต้องขอบคุณ ทั้งสาม สามเสือสุพรรณบนเรื่องสามเสือยังวะ
ตาม
เราเสียเมืองเรา
ตามแมวน้อย
สามเสือเท่าครับ ขอบคุณ ทั้งสามหนุ่มนะครับเพราะว่าที่เป็น อ่าทีมงานบาวเอทีมงานมันหน้า
ครับ
ที่เป็นผู้กำกับวันนี้ครับมาซอยในการถ่ายทำของน้องธิดาลาว
ครับผม
นะครับ แล้วก็บ่าวผู้ไทด๊ำนะครับ อันนี้นี่คือ
ครับ
เพิ่นดูแลลูกสาวครับทำลูกสาวครับน้องธิดาลาวและวันนี้ครับเจ้าของช่องดังที่ที่สุดในประเทศไทย
ครับ
ไม่ใช่ ดับครับไม่ใช่ดัง อ่าช่องอันอันแน่เนาะ
อันนี้อ่อน
ฮันแน่ออนทัวร์นะครับฮันแน่ออนทัวร์ในช่องนี้นี่ถือว่าเป็นช่องที่กำเนิดทำให้มียูทูบเบอร์ที่เมืองลาวเยอะแยะ นะครับ
แมน
นี่ผู้นี้เลยครับ อ่าวันนี้ดีใจมากที่มามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนเพลงของน้องธิดาลาวนะครับ ต้องขอบคุณมากมายเลยนะฮะโดยที่เรา
ครับ
พูดตรงๆว่าเราไม่ได้นัดกันนะ ไม่ได้นัดกันเลย แต่ว่าทุกคนมาด้วยหัวใจ
ครับ
นะครับ
กดหน้าจออันนี้
ผู้ผู้ผู้สีไล่กับหัวน้องเอน้องทั้งสามคนสีมานะครับ แต่ทั้งสามคนก็ ไม่ได้บอกอ้ายว่าสีมาแต่มา
ครับ
ครับ
ด้วยความจริงใจมาด้วยความเต็มใจมาเพราะอยากจะช่วย อันนี้ต้องขอบคุณหลายๆนะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็แค่อยากจะบอกว่าวันนี้เนี่ยพี่ชายคนนี้ถือว่าเป็นพี่ใหญ่เนาะต้องขอบคุณน้องๆทุกคนเลยที่เข้ามามีส่วนร่วมที่เข้ามามีอ่าเป็นแห้งผลักดันในผลงานเพลงของน้องธิดาลาวครับ ทั้งหกกลอนลำนะครับสืบสานตำนานเพลงแม่ฮันนี่ นะครับ ต้องขอบคุณมากมาย เอาผมไม่ยังแล้วครับ นอกจากขอบคุณขอบคุณน้องใต้ทั้งหมด
ครับ ครับผมครับผมครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับเดินทางปลอดภัย
ครับ ครับ ไปเมื่อกันได้ไปเนี่ย
เอาบอกเมื่อบอก
สิเดินทางต่อสิพาพี่อันแหน่ไป ทางหน้าต่อ
อ๋อ
เออพากันไปลงทางทางหน้าพุ่นละ
อืม
ก็สิใช้เส้นทางหมายเลขเก้าแลนไปทางปูน เมืองอัสพรทะลุเลขเก้าเออ
อืม
ทะลุเลขเก้าแลนไปจนสุดชายแดน เออไปไปสามคนภาพอันแหน่ไป
สามคนเดี๋ยวอ๋อ
อืมสามคน
มันสิว่างที่นั่งที่หนึ่งนะ
เออ อืมว่าโอ้ที่นังอย่าไปนะมันเมื่อย
บอบ่ได้หมายวันหมายความว่าจะไปนำความหมายอะคือมันว่างที่หนึ่งระวังเด้อผู้ใดขับรถคนเดียวอ่ะ
เออ อืม นะ พูดละเพื่อนนะขับรถคนเดียวไว้พุ่นน่ะ
เนี่ยตั้งนี้ ระวังระวังเฮ้ย
เออ อ่ะ วะลมแห้งเด้อ
ลมแห้งเนาะ
อ๋อเดี๋ยวไปก่อนเนาะ
โอเคเดินทางปลอดภัยเราเจอกันไว้โอกาสหน้า
โอเคโอเคโอเคแล้วเจอกันนะ บ๊ายบายบายบายแล้วว่ากันพูดอ่ะ
บ๊ายบาย
ทีมงาน